ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ เวลา 9 นาฬิกา ดูแล้วอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งกด Subscribe กดถูกใจกดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันอังคารครับ วันอังคารที่ 8 เดือนเมษายน 2568 ครับ ตอนนี้ก็ฝนก็เริ่มมาปะปลายฝนที่มันเกิดขึ้นนะฮะ มันไม่ใช่ฝนฤดูนะฮะ มันมาจากฝนคราด หลังคราด7 วันครับจาก20 29นะฮะ29สุริยคราสนะครับ มันก็จะห่าง7 วัน 7 วัน 15 วันนี่นะครับ มันจะมีฝนตกนะครับ จะมีฝนตกนะครับ จะมีลมพายุแรงนะ ก็ต้องระวังครับนะฮะ ลมเครื่องลมคราดนะฮะลมคราด ฉะนั้นมันช่วงนี้นะครับ วันที่9นี่ถ้า พรุ่งนี้เขาจะมีงานใช่ไหมงานใหญ่ ในสภา เรื่องอภิปรายพรบนี่แหละพรบผมเรียกสั้นๆพรบบ่อนนะ ไอ้ความผูกความเพลเนี่ยมันเป็นตัว ก็เรียกเป็นตัวเสริมนะ บ่อนตัวจริงครับนะตรงนี้ มันจะผ่านไม่ผ่านเนี่ยตรงนี้กำลังวิเคราะห์กันอยู่ เสียงคัดค้านมันเยอะเหลือเกิน ถ้าดูจากดาวนะฮะ ดาว เขาใช้ผ่านวาระแรกนะมัน ถ้าเสียงมันแตกล่ะผมยังห่วงนี่นะ ถ้าเสียงมันแตกล่ะ เพราะพรรคภูมิใจไทยก็เปลี่ยนสีเป็นน้ำเงินนะฮะ เป็นสีน้ำเงินล้วนเลยนะ เปลี่ยนเมื่อวันที่8ใช่ไหม
เมื่อวาน
เปลี่ยนเมื่อ วันนี้วันที่
วันนี้วันที่8
เมื่อวันที่2วันก็เนี่ยนะ สีน้ำเงินเนี่ยมันก็ดาวศุกร์ครับนะฮะ แล้ววันที่9เนี่ยดาวศุกร์ ถอยกับพรรคครับนะฮะ นี่แหละครับมันจะกลัวจะไม่ยกให้นะ กลัวจะไม่ยกให้นะ ตอนที่จะรับรองนะเนี่ย ก็ดูแล้วมันก็เหนื่อยนะเหนื่อย เพราะดาวศุกร์เสียเนี่ยมีโอกาสนะมีโอกาส ที่จะแตกนะรัฐบาลเนี่ยนะ เอากันชัดๆครับนะ เพื่อไทยก็เอาแดงนะฮะนี่ก็จะเอาสีน้ำเงินนะครับ ล้วนๆเลยแหละครับแล้วก็ดีนะ ส่วนนู่นก็สีส้มนะฮะเอากันชัดๆไปเลย เรียกว่าสีเดียวครับไม่ผสมละไม่ผสมกับใครละ <laughs> ผมยังห่วงนะเดือนเมษาอย่างที่บอกกันนะ เมษาต่อเนื่องพฤษภาเนี่ยดาวมันเดินวิปริตเยอะเลย โดยเฉพาะพฤหัสเนี่ยดาวใหญ่มันจะย้ายเข้าราศี เมถุนนะครับนะ ดาวใหญ่เนี่ยมันเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะ เมื่อฝ่ายสุภเคราะห์ไม่นิ่งกันนะ แล้วมันเป็นดาวตัวแทนของอเมริกากับไทยด้วยครับเนี่ยดาวประจำประเทศเลยเนี่ย ผมก็ยังมองอยู่นะว่า ไอ้ทำมาไม่กี่วันนะครับประกาศไม่กี่วันนี่ครับจากวันที่2 3มานี่นะ โลกวุ่นวายหมดเลยนะ โดยเฉพาะหุ้นตกกันระเนระนาดเลยนะครับนะโอ้ ก็บอกแล้วไงไอ้ทำมันไม่ไหวแล้วดวงมันนะ ดวงมันจะมา ทำลายโลกกันนะ เอา ก็ดูกันต่อไปนะมันยังไม่จบง่ายๆหรอกนะ เขาพยายามจะยุนะ ยุให้ปูตินแตกกับสีจิ้นผิงนะครับแต่หารู้ไหมว่า เขาไม่แตกแล้วเขาก็จับมือกันแน่นเลยนะแล้วเนปจูนเหมือนกัน คอมมิวนิสต์นะครับนะมันสายเดียวกันนะครับดาวนะ ส่วนอเมริกาเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยไปแตกกับเขาหมดเลยเนี่ย แต่ก็ยุโรปนี่ก็จบแล้วนะ เดี๋ยวกลับไปดีครับนะมันนี่ไงไม่รู้นะผมเห็นถ้ามาเล่นการเมืองแบบแปลกๆเลย เล่นมันก็บริษัทอะเมื่อทำตัวเองเป็นเจ้าของบริษัทอะ ก็เอาง่ายๆว่า สมาชิกพรรคในสภานะ พรรครีพับลิกันก็ดีพรรคเดโมแครตก็ดี เขาจับมือกันนะว่าจะสกัดทำมันนะ ผมก็มองดูนะดูดาวนะ ถ้าดาวศุกร์พักนะฮะมีโอกาส แล้วพฤหัสก็จะเดิน ย้ายราศีราหูก็จะย้ายนะ มันไม่นิ่งนะดาวใหญ่มันย้ายมันไม่นิ่งนะเสาร์ก็จะย้ายนะครับนะ ฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมันมีไม่มีนะ มีครับมีครับนะ แล้วก็ตอนนี้โอ้โหข่าว เท็จข่าวจริงไม่รู้ครับผมไม่กล้ามาออกนะ เพราะเราตามไม่ทันอ่ะ คือสมัยก่อนนี่เราจะเป็นผู้สื่อข่าวใช่ไหม เราก็จะไปสัมภาษณ์มาจากพรรคแล้วก็มาลงหนังสือพิมพ์ อย่างนี้ไม่ใช่นะ ไม่ต้องสัมภาษณ์ข่าวมันออกมาแล้ว โอ้โหคนนั้นคนนี้ออกมาเยอะแยะนะ จะได้เวลาเสพข่าวนี่ก็ต้องระวังนะ เราจะเกิดความสับสนนะฮะเกิดความสับสน เมื่อวานนี้ได้ฟังนะได้ฟังข่าว จากต่างจังหวัดนะ พวก FC สมาชิกบ้างก็รายงานมาบอกว่า ตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองนะฮะธุรกิจอะไรก็มันนิ่งหมดเลยนะ นิ่งหมดเลยครับนะมันไม่ขยับ น่าห่วงนะน่าห่วงเพราะว่าไม่มีเม็ดเงินเนี่ย มีแต่คนเก็บเงินไม่ยอมใช้นะครับนะกลัวสถานการณ์ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่สงครามเรามีแน่ไม่ต้องกังวลนะครับนะผมมองดูแล้วนะ มันบีบเข้าไปเรื่อยบีบเข้าไปเรื่อยครับนะ ตอนนี้เราไม่มีเวลาไปตามข่าวนะไปตามข่าว ประเทศไหนประเทศไหนครับ เขาก็มีการเคลื่อนไหวกันนะ ประเทศต่างๆนะฮะเล็กๆใหญ่ๆนะครับนะ เพียงแต่ว่า เราเสพข่าวไม่ค่อยทั่ว มันเยอะมากเยอะมากนะต้องเลือกเสพนะ เมื่อวานนี้ผมก็ไปโน่นไปปิดท้าย วันหนังสือเยอะที่ศูนย์เศรษฐกิจ หนังสือเยอะดีจังนะเยอะดีจัง แล้วเดี๋ยวนี้นะฮะ มีคนพูดเยอะแยะนะ ไอ้ผมพูดมานานแล้วนะเรื่องน้ำท่วมเนี่ย น้ำท่วมกรุงเทพเนี่ยนะ เขาก็มาพูดต่อก็เอาไปว่าไปเรื่อย ก็บอกว่าจะมีริมตลิ่งอยู่โน่นอยู่สระบุรีนะ นี่ผมพูดมานานเลยนะ จนต้องหนีไปอยู่แล้วก็ยังไม่ท่วมนะ เพียงแต่ว่ามันเริ่มมีเห็นปังลางๆแล้วก็คือ แถวปากน้ำอ่ะ ปากน้ำนี่มันจมมานานแล้วครับนะที่มันต่ำนะ เวลาน้ำทะเลขึ้นมันก็จะมีน้ำทะเลหนุนขึ้นมา แล้วเวลาฝนตกปั๊บน้ำมันก็ไม่ลด ก็น้ำทะเลมันหนุนจะลดได้ไงมันไม่ลงกันนะ คือมันต้องเรียนรู้ธรรมชาตินะว่าเดือนไหนเดือนไหน วันไหนทะเลหนุนทะเลมันลดเนี่ยมันหลายอย่าง ครับเวลาเราจะสมัยก่อนนะจะออกทะเล คงก็ต้องดูว่าน้ำทะเลลดนะ เรือจะได้ออกไปได้ แล้วเวลาจะกลับเข้าฝั่งก็ต้องรอน้ำทะเลหนุนขึ้นมา ไม่งั้นมันต้องก็เรียกว่าเขามีตำรานะมีตำรา ศาสตร์ของชาวประมงอะนะ เขาก็จะมีของเขา ผมสมัยก่อนขยันกับผมเรียนรู้หมดเดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้ว จำไม่หวาดไม่ไหวอ่ะยกเว้นว่าเวลาเราจะใช้ก็ไป เปิดดูที่เราจดไว้นะ ตอนนี้เรื่องคราดนี่แหละสำคัญมากนะสุริยคราสเนี่ย โลกมันคลอนทีนี้อีกอันหนึ่งคนไม่ค่อยพูดถึงนะ ไอ้เมฆสีน้ำตาเนี่ยนะ ที่มันเกิด PM 0.25 นี่นะ อันนี้แหละครับมันทำลายนะฮะทำลาย ทำลายระบบประสาทระบบอะไรต่างๆที่เราหายใจขึ้นเข้าไปเนี่ย เมฆสีน้ำตาลนะ บนท้องฟ้าเต็มหมดเลยครับนะ พ่อหลวงเคยพูดไว้เนี่ยว่าเนี่ยไอ้เนี่ย ไอ้อะไรนะ pollution ไอ้อากาศที่มันห่อหุ้มโลกอ่ะ เดี๋ยวนี้ผมยอมรับว่าความจำผมนะฮะมันไม่แม่นยำ ไม่แม่นยำนะหายไปประมาณ 20% เขาก่อนนี้แป๊บไวแป๊บแป๊บไวมากครับนะ ต้องยอมรับครับสังขารมันร่วงโรยนะมันแก่มันก็ถอยอ่ะ เราก็ไปดูนะก็ว่าโอ้ย คุณอายุ80กว่านี่นะ ความจำยังดีไม่หลงลืมนี่ก็ถือโอเคแล้วล่ะ ใช่แล้วใช่แล้ว ระดับของอายุเท่าๆกันนะครับเราดีกับเขา แต่จะไปสู้คนหนุ่มไม่ได้แล้วครับไม่ได้ฉะนั้นอย่าไป คนหนุ่มเข้ามาแรงก็ปล่อยเข้าไปครับเราก็นั่งดูไปนะ ให้เขาไปแต่เราต้องเป็นมวยหลักครับมวยหลักหมายถึงว่าเอาหลักใหญ่ๆจับประเด็นหลักใหญ่ๆ อะไรที่มันยิบยิบย่อยๆก็ไม่เอาปล่อยไป ฉะนั้นการพยากรณ์เราก็จะพยายามจับเรื่องใหญ่ๆครับนะเรื่องหนึ่งสงครามโลก สองภัยธรรมชาติ สามโรคระบาด นี่แหละดีนะ ตรงนี้สำคัญมาก เราก็จะได้เอามาใช้ได้เตือนกันได้นะเตือนกันได้ ทีนี้ไอ้ใหญ่ๆเนี่ยมันเกิดช้ามันไม่ใช่เกิดปุ๊บปั๊บเลยนะฮะ <laughs> มันเกิดช้า เหมือนรถ10 ล้อเวลาขับขึ้นน่ะ มันช้า ไม่เหมือนรถมอเตอร์ไซค์อ่ะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปเลยครับนะ ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างครับนะ เราจะไปฝืนธรรมชาติ ให้ไปเป็นไปตามธรรมชาติ ตอนนี้ผมดูว่าคาสิโนนี่นะฮะไอ้ อะไร complex นี่นะครับนะ
Entertainment Complex
entertain รับรอง entertainment complex นะ ผมดูแล้วมันสำคัญไหมมันจำเป็นไหม ในยามนี้นะฮะ มันยังไม่เกิดเลยครับแต่เขาต้องการให้มีกฎหมายเพื่อจะได้เกิดในอนาคต หาคนลงทุนมาถ้าคนไม่ไปลงทุนอ่ะ ก็ฟรีไปอีกแล้วครับนะ บางทีผมก็แปลกนะคนก็ออกมาต่อต้านกันเยอะนะ แล้วคนรุ่นใหญ่ๆกันเลยครับนะออกมาต่อต้านเนี่ย มันก็มองได้หลายประเด็นนะ คือเราก็ไม่รู้เราจะอยู่ตรงไหน อาจจะตายก่อนที่คือ entertainment มันจะเกิดก็ได้ ก่อนจะมีก็ได้นะ ถ้าเราทันก็จะได้ไปเที่ยวไปดูสักหน่อยเป็นยังไง นะความเจริญมันก้าวหน้าขนาดไหน คือความจริงเขาก็มีทั่วโลกนะผมไม่ได้เชียร์ใครหรือว่าค้านใครนะ
เปิดไม่ได้ เดี๋ยวบ่อนเล็กๆไม่มีคนคุม
ไอ้นี่แหละ <laughs> ตำรวจคุมมาสิ เจ้าพ่อตำรวจมาเฟียนะแม่เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว มันก็ทำลายนะ ตำรวจเป็นอาชีพที่เขามีตรงบ่อนนี่แหละ หากินได้เลี้ยงครอบครัวได้อะไรได้เยอะนะ
เอาพาดพิงไม่ได้นะ
อะไร
เขาไม่รู้เรื่อง เปิดบ่อนใกล้สถานีตำรวจยังไม่รู้เลย
เหรอ
เออ
มันใส่แว่นนะมั้งไอ้แว่นไอ้ม้าที่มันใส่คุมมองไปข้างๆก็ที่มาเปิดข้างโรงพักตำรวจให้มาเปิดบอกตรงนี้จะได้ปลอดภัย
เดี๋ยวโดนฟ้อง
อ้าวใครจะฟ้องผมอ่ะ
ตำรวจไง
ให้ตำรวจฟ้องเรื่องอะไร
ฟ้องหามาหมิ่นประมาท
ผมไม่ได้หมิ่นผมไม่ได้หมิ่นตัวบุคคลหมิ่นตำรวจตำรวจทั้งประเทศก็ฟ้องดิ
เออ
แหม
เดี๋ยวเจอกัน
เจอกัน คือจริงๆนะไอ้เรื่องที่เราจะพูดเยอะแยะแต่จะพูดนะ เดี๋ยวนี้ข้าราชการก็เหมือนกันนะครับมาพูดแล้วก็ลำบาก เขา บอกตอนนี้นะ เห็นเขาเล่าให้ฟังนะ ข้าราชการผัวเมีย สองคนมีเงินเดือนก็ประมาณเกือบ 40,000 สองคนรวมกันนะ เขาบอกว่าเดือนเดือนนึงเนี่ยเหลือใช้700 บาทแล้วยังไง เอาหายไปไหนตั้ง 3-4 หมื่นเขาบอกไปผ่อนหนี้ผ่อนบ้านผ่อนรถ ตรงนี้แหละครับรัฐบาลได้ข่าวว่าจะมา ช่วยซับหนี้ใช่ไหม เนี่ย ตรงนี้น่าห่วงครับน่าห่วงนะ ก็ให้รู้ว่าตอนนี้พรุ่งนี้แหละจะเป็นวันชี้นะครับ ถ้าดูแล้วก็แหมดาวศุกร์มันถอยนะ ดาวเสาร์ก็เสริญนะครับนะอังคารก็มน
ได้ดูข่าวเปล่าไฮโซเก๊อะ
แหมเอาไป มันมีมาตลอดนะไฮโซเก้พวกนี้นะ
เหรอ
แต่นั้นทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปหมดแหละอย่าไปอะไรมัน ไอ้การหลอกสมัยก่อนนี่ก็ยังยิ่งกว่านี้นะอะไรนะไอ้หม่อมอะไรเนี่ย ไอ้หม่อมที่มันไปหลอกสาวอ่ะ โอ้มัน โอ้เยอะมากเยอะมากมันธรรมดานะ มันธรรมดามันที่ผมถึงไม่ตื่นเต้นนะ มันเลียนแบบเก่าๆทั้งนั้นแหละ
แต่มันมองได้สองแบบนะ
อ้าว
ไฮโซเก๊นี่อ้วนอย่างก็หมูตือโป๊ยไก่
คนมันโง่มันเยอะนะคนที่ยังอยากได้เห็นแก่ทรัพย์สมบัติว่าจะมีเงินมีทองอ่ะจะมาเลี้ยงดูอ่ะนะ จริงๆนะถ้าผมจะทำถึงนั้นนะผมหลอกคนเยอะนะ เราไม่เอามันอะไรมันตรงๆกันนะตรงๆนะ ฉะนั้นการพูดตรงๆเนี่ยมันก็ คนมันจะก็เลยนะ หลงไหลน้อย ไหลน้อย เอาว่าไงจ๊ะ
คุณจิรพัฒน์ สวัสดีครับคุณครูแอดมินเพจ
ครับ
ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงปลอดภัย ร่ำรวยรุ่งเรืองบุญใหญ่สำเร็จลุล่วงโดยเร็ววัน
ก็เราพยายามจะสร้างบุญตรงนี้ขึ้นมาแล้วครับมันจะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนแล้วก็ส่วนรวมกับประเทศด้วยนะครับนะ คืองานอย่างนี้มันต้องค่อยๆทำครับนะแต่เรารอไม่ได้ เพราะสถานการณ์ธรรมชาติก็ดี สถานการณ์โลกก็ดีมันเปลี่ยนแปลงเร็วเหลือเกินอย่างนี้ เพราะไอ้เนี่ยเทคโนโลยีนี่แหละครับมันมาเร็วมาก ฉะนั้นก็โอเคครับทำตามที่เราทำได้นะเอากำลังของเรา เอาขอให้ได้ปฏิบัติซะก่อนนะครับแล้วมันก็จะเอง จะเห็นเองเลยครับนะ ครับมีอะไรก็โทรมาครับนะ0818284964นี่ผมก็จะรอให้เลย หลังสงกรานต์ครับนะก็มีคนขอเลิกขออะไรมาเนี่ย คือช่วงนี้มันยังอยู่ในช่วงคลาดนะ ให้อะไรไปมันก็ไม่ดีนะ ของดีก็เสียหมดก็เลยเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะ เอาสถานการณ์เฉพาะหน้ามาเล่าสู่กันฟังนะครับนะเอา ก็มีอะไรหลังไมค์โทรมาได้ครับ0818284964คือบางเรื่องมันก็พูดไม่ได้นะฮะเดี๋ยวกลัวถูกฟ้องอะไรบ้าง เราก็อย่างว่าแหละครับสมัยนี้ไม่รู้เนี่ยไอ้กฎหมายเขาออกอะไรบ้างในทางโซเชียลนะฮะ เราพูดไปแล้วก็เดี๋ยวจะเป็น ถูกคดีหมิ่นประมาทอีกนะ เอางี้แล้วครับนะฮะมีอะไรคุยกันหลังไมค์นะครับดีกว่า สนใจหลังไมค์มาเลยครับนะ วันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุครับ พรใดประเสริฐนะครับจงบังเกิดแก่ FC ทั้งหลาย และผู้ร่วมสนับสนุนพุทธเกษตรธรรมสถาน ขอบารมีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม84ปาง จงดลบันดาลให้ทุกท่าน และคนในครอบครัวอายุมั่นขวัญยืนนะครับ สุขกายสุขใจนะครับปลอดโรคปลอดภัยสุขภาพดีมีความสุข คิดทำสิ่งใดสำเร็จสมหวังทุกประการ ขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไปท่านที่ล่วงลับไปแล้ว ขอไปสู่สุคติภูมิ สัมปรายภพแดนสุขาวดี ขอทุกท่านโชคดีครับมีความสุขครับ สาธุสาธุสาธุ